อบนี้ถึงเป้าหมายขายทำกำไรระยะยาวยังได้ลุ้นเป็นขาขึ้น ลงทุนกองทุนตราสารหนี้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากประจำ เทรนการทำธุรกรรมผ่านมือถือและการจ่ายบิลผ่านมือถือ สวัสดีค่ะพบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะวันนี้ก็ติดตามกันได้นะคะในช่วงเวลา 17:05 น.จนถึง 17:30 น.พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันทองเนื้อก้าวคำพิมพ์อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะคะรวมไปถึงวันนี้มีแขกรับเชิญ2ท่านจากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะคะท่านแรกคุณชัดชัยสฤษดิ์อภิรักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กสิกรไทยนะคะและอีกหนึ่งท่านด้วยกันค่ะคุณขวัญเนตรรัตนพฤกษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณชัดชัยวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของกองทุนจากทางธนาคารจากบลจ.กสิกรไทยนะคะส่วนคุณขวัญเนตรวันนี้ก็จะมาพูดถึงเทรนการทำธุรกรรมผ่านมือถือด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะแต่ว่าในช่วงแรกนะคะช่วง Market Highlight วันนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นักนะคะอาจารย์คะแต่ว่าแนวโน้มในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างและกลยุทธ์การลงทุนแนะนำนักลงทุนอย่างไรดีคะซื้อถือหรือขายคะ
ครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับก็ถือว่าแม้จะไม่คึกคักนักนะครับแต่ว่าขึ้นมาใกล้บริเวณเป้าหมายที่ประเมินกันไว้เต็มทีนะครับเรายังคง recommend ในจุดยืนคล้ายๆ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็คือขึ้นมาได้ใกล้เป้าหมายที่ควรจะขายทำกำไรสักรอบหนึ่งสำหรับเทรดเดอร์ที่ลงทุนระยะสั้นในรอบประมาณสัก1เดือนนะครับท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาทางรายการแล้วก็ทางผมเนี่ยได้แนะนำไว้เมื่อประมาณสัก1เดือนที่แล้วราวๆวันที่20กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับณเวลานั้นดัชนีตลาดหุ้นอยู่บริเวณต่ำกว่า 1,300 หน่อยหนึ่งนะครับเราแนะนำให้เข้าซื้อหุ้นบางตัวที่เกี่ยวข้องกับดัชนีแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นมาในทิศทางเดียวกันกับดัชนีนะครับ เราให้เป้าหมายไว้แถวประมาณสัก 1,375 ถึงประมาณสัก 1,385 จุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ถือว่าขึ้นมาใกล้เป้าหมายในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาที่ตรงนี้นะครับเซลล์นะครับแนะนำให้ขายทำกำไรกันสักรอบสำหรับท่านที่เข้าช้อนซื้อในช่วงที่ผ่านมาประมาณรอบ1เดือนนะครับในขณะที่บรรยากาศของตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกก็จะเห็นได้ว่าอยู่ในช่วงของการพักฐานนะครับของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือได้ว่า ค่อนจะ outperform กับตลาดอื่นๆทั่วโลกนะครับไปดูความเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับ ในส่วนของดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับติดลบไปเล็กน้อย 0.27% แต่ว่าในส่วนของทางด้านดาวโจนส์ฟิวเจอร์สเองเนี่ยปรากฏว่าบวกขึ้นมาได้ดีนะล่าสุดนี้เกือบ100 จุดกันแล้วนะครับ ตัวสะท้อนที่สำคัญก็คือข้ามฟากมาทางย่านภูมิภาคยุโรปก็บวกขึ้นมา 0.61% อาจจะคลายความวิตกกังวลในเรื่องของวิกฤตการณ์ในยูเครนนะครับในส่วนของ ทางด้านย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้ตลาดที่สำคัญนะครับอย่าง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีนบวกขึ้นมาเกือบ 1% นะครับในขณะที่ทางด้านตัวดัชนีนิกเกอิ225 ตลาดหุ้นโตเกียวติดลบไปนิดหน่อยนะครับ 0.35% ส่วนตลาดหุ้นย่านภูมิภาค TIP นะครับฟิลิปปินส์บวกหน่อยหนึ่งนะครับ 0.14% จาการ์ตาคอมโพสิตนั้นติดลบไปนิดเดียวนะครับส่วนตลาดหุ้นบ้านเราปิดทำการ 1,377 จุดนะครับตรงบริเวณ 1,377 จุดทำไมถึงได้แนะนำให้ขายนะครับเหตุเพราะว่าแนะนำให้ซื้อมาแล้วในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ไปดูหน้าตากันนิดหนึ่งนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือช่วงที่ผ่านมานั้นเราแนะนำให้เข้าช้อนซื้อหุ้นเมื่อประมาณสัก1เดือนที่แล้วนะครับบริเวณ 1,300 แล้วก็ต่ำกว่า 1,300 จุดมาหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับโดยที่เราให้บริเวณแนวต้านเป้าหมายไว้เขต 1,375 ถึง 1,385 จุดล่าสุดวันนี้ปิดทำการอยู่ 1,377 จุดพูดง่ายๆก็คือมา hit target นะครับแล้วก็ถ้าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแถวเขตบริเวณประมาณสัก 1,385 จุดก็มี upside หรือว่ามีทิศทางที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยไม่ถึง 10 จุดในขณะที่ถ้าหากมีการตกปรับฐานกันลงมาเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะลงไปตั้งแต่ 1,350 ถึง 1,330 จุด โอกาสในทางขึ้นน้อยโอกาสความเสี่ยงในทางที่จะตกมากสิ่งที่ควรที่ต้องทำก็คือว่านำหุ้นที่มีกำไรนะครับขายทำกำไรโดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในทิศทางเดียวกันกับตลาดซึ่งวันนี้ก็จะ หยิบยกมาสักหนึ่งหลักทรัพย์นะครับที่แนะนำในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตัวที่จะเอาให้ดูในวันนี้ก็คือตัวหลักทรัพย์ ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือว่าตัว AOT นะครับคล้ายๆกับตัวหลักทรัพย์อื่นๆที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตัวดัชนีนะครับที่แนะนำให้ซื้อในรอบที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัว Jasmine International นะครับตัว Advance ตัวหุ้นอย่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะฮะแล้วก็ซึ่งก็รวมทั้งตัวหลักทรัพย์ตัวนี้นะครับก็คือตัว AOT การท่าอากาศยานนะครับในรอบที่ผ่านมานั้นตัวการท่าอากาศยานตัว AOT ตกลงไปค่อนข้างที่จะแรงนะครับลงไป ลึกสุดเนี่ยนะครับแถวบริเวณประมาณสัก140 บาทนะครับแล้วก็ เราได้แนะนำให้นักทุนเข้าซื้อเมื่อช่วงสัปดาห์ช่วงประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแถวเขตประมาณสัก150 มาถึง160 บาทเริ่มราคาปิดล่าสุดอยู่ที่197 บาทนะครับประเมินทางด้านมูลค่าทางปัจจัยพื้นฐานเอาไว้นะณปีนี้อยู่ที่210 บาทนะฮะในขณะที่ แนวต้านเส้นสีชมพูด้านบนนี่นะครับก็อยู่ประมาณ210 บาทเช่นเดียวกันนะครับกรอบแนวรับในระหว่างนี้อยู่บริเวณ195 ถึง190 บาทนะครับในขณะที่กรอบเป้าหมายแนวต้านแล้วก็กรอบระดับราคาปัจจัยพื้นฐานเนี่ยประเมินเอาไว้ที่210 บาท recommend sell on strength นะครับหรือว่าขายทำกำไรในขณะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็หุ้นคล้ายๆกันลักษณะอย่างเงี้ยนะครับหุ้นที่อยู่ใน Set 50นะหุ้นขนาดใหญ่ ใน SET 50 หรือว่าหุ้นที่ most active 20 อันดับแรกนะฮะหุ้นที่ มีค่า beta เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดตลาดขึ้นขึ้นด้วย ตลาดลงลงด้วยนะฮะในสัดส่วนใกล้ๆกันกับตลาด น่าที่จะเป็นจังหวะขายทำกำไรออกไปก่อน โดยเฉพาะถ้าหากในวันพรุ่งนี้วิ่งขึ้นมา hit target บริเวณสักประมาณสัก 1,385 จุด อย่างไรก็ตามถ้ามองข้ามช็อตไปในระยะกลางถึงระยะยาวแล้วเรายังประเมินตลาดน่าจะอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าขึ้นมารอบนี้เรียกว่า overheat overbought ก็คือขึ้นมามากเกินไป ในขณะที่ระยะกลางระยะยาวยังมีเทรนที่จะเป็นขาขึ้นอยู่ หลักๆ ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดูหน้าตาในช่วง รายการรู้ก่อนรวยกว่าในช่วงรอบบ่ายนะครับ ว่าหลังจากปรับฐานรอบนี้แล้วจะไปอะไรยังไงกันต่อครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นัทนะคะ ก็ยังคงแนะนำขายทำกำไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เองก็ต้องติดตามหลาย ๆ ปัจจัยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรกฉุกเฉินนะคะ ที่จะมีการประกาศยกเลิกรวมไปถึงการประชุมของ FOMC ด้วยในวันที่ 18-19 มีนาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูทางด้านของกองทุนที่น่าสนใจจากบลจ.กสิกรไทยกันบ้างนะคะ เรื่องนี้ต้องเรียนถามคุณชัดชัยนะคะ วันนี้บลจ.กสิกรไทยเนี่ยมีกองทุนไหนที่มาแนะนำบ้างคะ
ครับ จากการที่ทางกนง.ลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับลงไป 0.25% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในวันเราคาดว่า 18-19 ที่จะประชุมวันนี้ FOMC น่าจะทำ QE tapering คือลดเงินอัดฉีดลงไปอีก
อืม
เพราะว่านโยบายคือเขาประกาศชัดเจนว่าแนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาค่อยๆฟื้นตัวเป็นไปได้ว่าจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
พอเป็นภาพแบบนี้เนี่ยย้อนกลับมาว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนอกจากลงทุนในหุ้นซึ่งดูระยะยาวก็ ดูดีนะครับแต่ว่าระยะสั้นถ้าคนกังวลเนี่ยการจะพักเงินระยะสั้นพักตรงไหนดี
ค่ะ
แนวโน้มค่อนข้างชัดว่าปีนี้ธนาคารพาณิชย์ ไม่เร่งการปล่อยสินเชื่อพอเป็นแบบนั้นเนี่ยดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ทรงถึงลงล่าสุดก็ลดไปประมาณธนาคารละ
อืม ค่ะ
0.1 ถึง 0.15% หลังจากนี้ก็คงอยู่แนวโน้มแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าใครบอกว่าอยากหาผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าถ้าอยู่กับแบงก์แล้วดอกเบี้ยอาจจะแค่1กว่าหรือ2นิดๆเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไปพักอยู่กับกองทุนได้นะครับพวกกองทุนตราสารหนี้
ค่ะ
อย่างของกสิกรไทยก็มีนำเสนอทั้งประเภท3เดือน6เดือน 1ปี
อืม ค่ะ
ถ้า3เดือนผลตอบแทนก็อยู่ประมาณ 2.5 ถึง 2.6% นะครับ6เดือนก็อยู่สักประมาณ
ค่ะ
3% บวกลบนะครับถ้า 1ปีก็มากกว่า6เดือนสักนิดหน่อยนะครับประมาณ 3.1 3.2
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้มีกองทุนตัวไหนเด่นๆที่จะมาแนะนำนักลงทุนบ้างไหมคะ
ของกสิกรมีทุกปรับมีทุกระยะเนี่ยคือเป็นตราสารหนี้ที่ลงทุนใน ประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีลงในต่างประเทศซึ่งต่างประเทศของเราจะเป็นธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆในจีนหรือว่าในบราซิลนะครับเน้นตรงนั้นหรือว่าถ้ามีบางกองอาจจะมีลงในตุรกีที่ผลตอบแทนมากนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืมค่ะ
ก็เรามีทั้งอายุ3เดือน6เดือน1ปีขายทุกสัปดาห์ครับขายทุกสัปดาห์จันทร์อังคารถึงจันทร์นะครับ
ค่ะ อืมนะคะถ้าจุดเด่นของแต่ละกองทุนเนี่ยมีตัวไหนที่เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจบ้างอะคะ
คือถ้าแนะนำจริงๆก็อยากว่าใครพักเงินได้ก็ไป6เดือนได้เลย
อืม
นะครับเพราะว่าแต่ละกองจะลงคล้ายกันคือลง เงินฝากในธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆในจีนในบราซิลพวกอย่างนี้นะครับงั้นถ้าสมมติว่าเนื่องจากว่าแนวโน้มดอกเบี้ยเราชัดค่อนข้างชัดว่ามันอยู่ทรงถึงลงของบ้านเราในปีนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครเงินพักยาวหน่อยได้ก็ไป6เดือนได้เพราะว่า6 เดือนมันได้ประมาณ
ค่ะ อืม
3% บวกลบ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากจะแค่พักสั้นๆก็อาจจะไปอยู่ที่3เดือนซึ่งประมาณ
ค่ะ
2.5 2.6%
อ่าฮะอันนี้ลงทุนขั้นต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
5,000 บาทครับ
5,000 บาทก็สามารถลงทุนได้แล้วนะคะผลตอบแทนนี่ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราเลือกลงทุนมากสุดก็อยู่ที่
ครับ
3% ด้วยกัน
3.1 3.2 สำหรับ1ปี
อ๋อค่ะถ้าคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนที่สนใจเนี่ยนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าที่ call center ของบริษัทก็ 673388802 นะครับหรือว่าที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับทางด้านของกองทุนจากกสิกรไทยนะคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจณตอนนี้ค่ะเพราะว่าเรื่องของการทำธุรกรรมผ่านมือถือนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหลายๆท่านเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนแล้วเนี่ยจะกังวลใจเรื่องของความปลอดภัยทีนี้ถามถึงเทรนด์แนวโน้มเกี่ยวกับการทำธุรกรรมผ่านมือถือกับคุณขวัญเนตรกันบ้างนะคะตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะแนวโน้มของการทำธุรกรรมนะคะของบ้านเรานี่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เมื่อก่อนเรามองว่าการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยจะต้องเป็นคนที่
ค่ะ
ทำงานแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประกอบธุรกิจ
อืม ค่ะ
ซึ่งแนวโน้มตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ
คนที่มาทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเริ่มตั้งแต่คนที่อาจจะเป็นนักศึกษาหรือว่าคนที่จบใหม่ ก็อาจจะมาเริ่มลงทุนได้นะคะผ่านทางธุรกรรมต่างๆ พวกนี้นะคะการโยกย้ายเงินก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือจึงเป็นอีกลักษณะหนึ่งในการที่จะทำให้ลูกค้ามีความสะดวกมากขึ้นในการทำธุรกรรม นี่ถามว่าธนาคารกสิกรไทยทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เรามองในเรื่องของการทำธุรกรรมผ่านมือถือเนี่ยจะต้องมี 4 อย่างในการที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นการทำธุรกรรมที่ดีนะคะ อย่างแรกก็คือต้องมีความปลอดภัยในการทำธุรกรรมนะคะ
ค่ะ อืม
กสิกรไทยเรามีระบบต่างๆ ในการที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามั่นใจในการทำธุรกรรมผ่านมือถือของเรานะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่ 2 ก็คือว่า ต้องมีความสะดวกในการที่จะทำรายการนะคะ ขั้นตอนต้องง่าย แล้วก็ ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะทำให้คนในไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเนี่ยสามารถจะปรับ ในส่วนที่แอปพลิเคชันผ่านมือถือเนี่ยให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาได้นะคะ
ค่ะ
และส่วนสุดท้ายก็คือว่าเขาต้อง ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการทำฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันหลักๆ ในการทำธุรกรรมทางการเงิน
ค่ะ
ฟังก์ชันหลักๆของคนทั่วไปก็คือเรื่องของการโอนเงินนะคะโอนเงินให้กับคนใกล้ชิดโอนเงินให้กับคู่ค้านะคะเป็นฟังก์ชันหลักๆ
อืม ค่ะ
ฟังก์ชันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการชำระเงินค่าสินค้าหรือค่าบริการต่างๆ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ชำระค่าสาธารณูปโภคนะคะชำระเงินกองทุนนะคะหรือว่าซื้อประกันต่างๆ
อืม
การทำรายการทั้งเรื่องของการโอนเงินชำระเงินจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่เราจะต้องมีอยู่ในบริการที่เป็น
ค่ะ
Mobile Banking นะคะ K Mobile Banking Plus ของกสิกรไทยนะคะเราพยายามตอบโจทย์ทั้ง 4 เรื่องนั้นในเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของความสะดวก เรื่องของฟีเจอร์หลักๆ แล้วก็เรื่องของการที่จะสามารถ personalize หรือหมายถึงว่าเขาสามารถปรับ
ค่ะ
แอปพลิเคชันให้เหมาะกับตัวของเขาเองได้นะคะ
อืม
มาพูดถึงประเด็นแรกก่อนในเรื่องของฟีเจอร์หลักที่เราเห็นนะคะ เรื่องของการโอนเงินค่ะ เมื่อก่อนนี้เวลาที่เราต้องการจะโอนเงินให้ใครเนี่ยเราจะต้องจำเลขที่บัญชีของปลายทางนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นความไม่สะดวกนะคะ ถ้าเรามีการทำหรือมีการซื้อขายของกันมากขึ้นอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีการซื้อขายของผ่าน
อืม
โอนเงินเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเอาเบอร์โทรศัพท์นะคะที่เป็นเบอร์ที่เป็นคนที่เราติดต่ออยู่บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มาผนวกกับการที่เราจะโอนเงินไปให้เขาได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นความสะดวกกับการใช้บริการนะคะก็คือ
อืม
K Mobile Banking Plus ของกสิกรไทยเนี่ยเราสามารถจะเลือก Contact ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ เราติดต่ออยู่บ่อยๆนะคะถ้าเขาเป็นผู้ที่ใช้
ค่ะ
K Mobile Banking Plus ด้วยกัน เราไม่จำเป็นต้องจำเลขที่บัญชีเลยนะคะ
เอาแค่เบอร์โทรศัพท์ก็พอ
ใช่ค่ะ เลือกเบอร์โทรศัพท์ปั๊บเนี่ยเราจะสามารถทำรายการโอนเงินให้กับ เบอร์บัญชีปลายทางนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือในเรื่องของการใช้ QR code ก็เป็นความสะดวกเหมือนกันในการโอนเงินโดยผ่าน QR code นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการชำระเงินนะคะการจ่ายบิลต่างๆ
ค่ะ
ปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรนะคะจะสร้างบาร์โค้ดเพื่อความสะดวกในการที่จะไปจ่าย ไม่ว่าจะจ่ายผ่าน ATM หรือจ่ายผ่านเคาน์เตอร์สาขา
ค่ะ
แต่ด้วยฟีเจอร์ของ mobile ซึ่งอยู่ติดตัวกับลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะจ่ายเงินก็สามารถเอาบิลนั่นนะสแกนบาร์โค้ดนะคะใช้กล้องจากมือถือเนี่ย
อืม
ในการที่จะส่องบาร์โค้ดแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะคะก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งเรื่องของการที่เมื่อกี้พูดถึงว่าไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนไป หลายคนก็จะมีการถ่ายรูปนะคะเก็บไว้ในกล้อง แล้วก็มีการเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญเอาไว้ ถามว่าในเรื่องของการที่เราบอกว่า K Mobile Banking Plus เนี่ยสามารถทำ personalize ให้กับลูกค้าเนี่ยทำอย่างไร
ค่ะ
ก็คือว่าบางคนนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะมีหลาย ๆ บัญชี บัญชีนี้สำหรับของรับเงินเดือน บัญชีนี้สำหรับผู้ค้า บัญชีนี้สำหรับครอบครัวนะคะ เราสามารถจะเอารูปที่ แสดงถึงแต่ละบัญชีเนี่ยใส่ในแอปพลิเคชันได้ อันนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนั้นเอง
อืม
สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของการใช้แอปพลิเคชันได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ทาง K Mobile Banking Plus เนี่ย provide ให้กับลูกค้านะคะ และสุดท้ายที่เราคำนึงถึงอย่างมากก็คือเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน
อืม
ทำยังไงให้รู้สึกว่าปลอดภัย แล้วก็เห็นหลักฐานได้อย่างชัดเจน และหลักฐานนั้นสามารถจะส่งต่อได้นะคะ
ค่ะ
เราเรียกว่า e-slip ค่ะ
ค่ะยังไงคะ
หลังจากที่เราทำรายการโอนเงินหรือชำระเงินแล้ว ระบบจะ gen ตัวสลิปให้นะคะผ่านตัวมือถือเนี่ยนะคะ ซึ่งตัวสลิปนี่จะแสดงว่า โอนจากบัญชีใดไปบัญชีใดนะคะ เราสามารถเอา e-slip เนี่ยค่ะส่งผ่าน Facebook ได้ ส่งผ่านอีเมลได้
ค่ะ
แล้วมันก็จะเก็บอยู่ในตัวแกลเลอรี่หรือว่าตัว photo album ในมือถือเลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะส่งผ่านไลน์ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถจะ retrieve รูปจากไอ้ตัว photo gallery เนี่ยค่ะส่งผ่านไลน์ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ลูกค้าชอบ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกมั่นใจในการทำรายการมากนะคะ
ค่ะ
ด้วย 4 ฟีเจอร์หลักๆพวกนี้เราก็เชื่อว่าลูกค้าจะมีความสะดวก แล้วก็สามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะนะคะก็น่าสนใจมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินหรือว่าชำระเงินนะคะด้วยธุรกรรมผ่านมือถือนะคะจากทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะถ้านักลงทุนท่านไหนนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับกองทุนจากบลจ.กสิกรไทยนะคะหรือว่าใครที่สนใจนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกรรมผ่านมือถือจากธนาคารกสิกรไทยก็โทรเข้ามาสอบถามได้ในช่วง Way to Wealth พักสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
สวปอมศ5ขอเชิญร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยเกียรติยศพณท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรี พฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2557 ณ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับ สนใจติดต่อที่ 0944232206 022758942 หรือ www.ndcat-asmp.com
ค่ะช่วง Way to Wealth นะคะช่วงนี้นักลงทุนสามารถโทรเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 027257997 นะคะจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นรายตัวทิศทางตลาดรวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนรวมไปถึงนะคะทางด้านของบลจ.กสิกรไทยก็จะมาพร้อมตอบคำถามในเรื่องของกองทุนนะคะและจากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะคะที่จะมาพูดถึงธุรกรรมทางการเงินนะคะผ่านมือถือนั่นเองนะคะก็สำหรับทางด้านของคุณชัดชัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้พูดถึงกองทุนไป นะคะกองทุนนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนประเภทไหนคะ
ถ้ากองทุนแบบมีระยะเวลาก็เหมาะกับพวกฝากเงินเลยนะครับพวกฝากเงินแบบเป็นประจำกับแบงก์3
ค่ะ
เดือน 6 เดือน 1 ปี แต่ว่าถ้าใครต้องการฝากแบบสั้นๆเพื่อรอจังหวะ จริงๆเรามีกอง money market กองตลาดเงิน
อืม
KM Plus อันนั้นจะผลตอบแทนประมาณ 2.25 ถึง 2.5 อันนั้นคือถอนได้
ครับ ล่าสุดที่กนงลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเนี่ย ฝากฟิกประจำนี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะปีหนึ่ง
ถ้าประชาชนฝากไม่ถึง2นะอาจารย์ไม่ถึง 2
2% ไม่ถึงสองแต่ถ้ามาหาคุณจัดชัยเนี่ยกอง money market กับกองที่ว่าตราสารหนี้เท่าไหร่
money market ก็ 2.25 ขึ้นไปแต่ถ้า
2.5
money market แบบลงเฉพาะภาครัฐก็จะอยู่สักประมาณ
ฮะ
1.7 1.8 แต่ถ้าให้
ครับ
อืม
เราไปแบบรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นคือเราไปลงตราสารเอกชนได้ด้วย
อืม ฮะ
ก็ 2.25 ถึง 2.5 ถอนได้ทุก
ครับ
นะคะ
วัน
ฮะ
ค่ะนะคะ
ก็นี่ก็คือถามว่าเหมาะกับใครกองนี้ก็คือว่าฝากแบงค์ไว้โอ้โหดอกมันลดลงทุกวัน
อืม
ครับ
มาหาคุณชัดชัยนะฮะ
ค่ะ
K Asset ตรงนี้แทนครับผม
ค่ะนะคะสำหรับคุณขวัญเนต
ค่ะ
รโปรโมชั่นของกสิกรไทยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะสมัคร K-Mobile Banking Plus นะคะสามารถติดต่อได้ที่สาขาของธนาคารทั่วประเทศนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าลูกค้ามีบัญชีกสิกรอยู่แล้วเนี่ยสามารถสมัครผ่านตู้ ATM ได้เลย
อ่า
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สมัคร K-Mobile Banking นะคะแล้วก็ทำรายการไม่ว่าจะเป็นโอนเงินหรือชำระเงินก็ตามแค่หนึ่งรายการก็จะได้โค้ดไปรับแม็กอิ่มฟรีได้ทันทีเลยนะคะก็เป็น
อืม
ค่ะ
โปรโมชั่นที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจในการทำธุรกรรมแล้วก็อิ่มด้วยใช่ค่ะ
รู้สึกอิ่ม
นะคะค่ะแล้วตอนนี้นักลงทุนนะคะก็อยู่
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ จะสอบถามค่ะ สนใจตัว K Mobile Banking Plus อะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่ามันใช้กับโทรศัพท์ระบบอะไรได้บ้าง แล้วก็เห็นเมื่อกี้มีทำบาร์โค้ดเนี่ยไม่แน่ใจมันจ่ายค่าไฟได้ไหมคะ ถ้าเกินบิลอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะเราใช้ได้กับระบบที่เป็น iOS แล้วก็ทาง Android นะคะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลยแล้วก็ในเรื่องของการชำระเงินเนี่ยค่ะ สำหรับค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าน้ำของ
ฮะ
การประปานครหลวงนะคะถ้ากรณีที่บิลเนี่ยเกินระยะเวลาก็ยังสามารถผ่านชำระผ่าน K-Mobile Banking Plus ได้เช่นกันค่ะ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้ววันนี้นะคะรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะหมดเวลาแล้วทิ้งท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากบลจ.กรุงไทยนะคะเปิดขายกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
FIF 40 หรือว่า KTFF 40 นะคะซึ่งจะลงทุนในเงินฝากประจำ Bank of China และ China Construction Bank MTN ออกโดย ICBC Asia และ Agriculture Bank of China นะคะส่วนทางด้านของ ECCP นะคะค้ำประกันโดย SBER Bank ประมาณการผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุน 3.1 ถึง 3.2% ต่อปี เสนอขายในวันที่ 12 ถึง 18 มีนาคมนี้นะคะ สนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลลงทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือบลจ.กรุงไทยโทร 1551 หรือ 026866100 กด 9 ด้วยกันค่ะสำหรับทางด้านของบลจ.กสิกรไทยนะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่หมายเลขอะไรคะคุณชัดชัยคะ
026733888 ครับ
ค่ะนะคะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายนะคะตั้งแต่ บ่ายโมง 5 นาทีจนถึงบ่ายโมงครึ่งด้วยกันนะคะกับประเด็นร้อนๆตลาดครึ่งวันเช้าและกลยุทธ์การลงทุนในครึ่งวันบ่ายนะคะวันนี้เราทั้ง4คนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ